เจริญพร โยมมีประสบการณ์ว่า บางครั้งเรารู้สึกพ่ายแพ้ไหม รู้สึกเจ็บปวด รู้สึก ท้อถอยในการใช้ชีวิต ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ หรือ ทำอะไรก็รู้สึกว่าเราจะเป็นผู้แพ้ตลอดเวลา วันนี้จะแนะนำวิธีการใช้ชีวิตที่ มีพลัง หรือเรียกว่าสามารถสร้างผลลัพธ์ได้ระดับหนึ่งทีเดียว นั่นคือเทคนิคการ แพ้ศึกบ้าง แต่ชนะสงคราม ถ้าเรามองชีวิตเราเป็น สงคราม บางครั้งอาจจะต้องยอมแพ้ในบาง การรบ ต้องยอมแพ้ยอมเจ็บ ยอมเป็นฝ่ายผิด หรือมองเอ่อถูกมองแบบเข้าใจผิด หรือกลายเป็นคนดูไม่ดีในสายตาผู้คนบ้างก็ได้ กลายเป็นคนโง่บ้างก็ได้ เหมือนคำว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก คือบางครั้งต้องยอมเจ็บ ยอมแพ้ ยอมผิด ยอมโง่ เพื่อผลระยะยาว ถ้าเราจะเอาแต่ชนะคะคาน เอาแต่เก่ง เอาแต่ได้ฝ่ายเดียว ไม่ยอมถอยให้ใครเลยเนี่ย เราอาจจะได้ผลลัพธ์นะ แต่ได้ศัตรูเพียบเลย สุดท้าย ชนะก็จริงแต่ดูอย่างอยู่อย่างโดดเดี่ยวอะ แห้งแล้ง แล้วก็ไม่มีความสงบสุขจริงๆ ดังนั้นบางครั้งเนี่ยต้องถามใจตัวเองว่าเราต้องการใช้ชีวิตแบบไหน เราต้องการใช้ชีวิตที่ได้ผลลัพธ์นะ แต่เป็นชั่วครู่ชั่วยาม ได้ผลลัพธ์นะ แต่ทำลายมิตรภาพ ได้ผลลัพธ์นะ แต่สุขภาพพัง ได้ผลลัพธ์นะ แต่ผู้คนในชีวิตไม่มีใครเอาเลย ซึ่งหลายท่านที่ผ่านชีวิตมาพอสมควร และประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่ง ก็จะเข้าใจว่าการรู้จัก ยอมแพ้ในบางครั้งเนี่ย เป็นประโยชน์ เวลาเถียงกันในที่ประชุม ยอมไม่รู้บ้าง ยอมถามเขาบ้าง ให้เขาอธิบายบ้าง ยอมฟังอีกฝ่ายหนึ่ง ปล่อยวางมุมมองตัวเอง เราก็จะได้เปิดรับ หรือได้โอกาสเรียนรู้ ประสบการณ์ความรู้ใหม่ๆ เราอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เมื่อเห็น ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเสนอมาหรือพูดมาเนี่ย มันไม่ได้ขี้เหร่มากอ่ะ มันยังกล้อมแกล้มพอไปได้ มันไม่เสียหายมันมากมายเงี้ย ก็เอออห่อหมกหรือยอมไปบ้าง ไม่ใช่ดันทุลังต้องทำหรือต้องเห็นด้วยในแบบของเราเท่านั้น เรียกว่าไม่ยอมแพ้ศึก สุดท้ายสงครามชีวิต พัง บางคนเป็นคนเก่งนะ ทำงานเก่ง ดุดัน เอาจริงเอาจัง ทำอะไรต้องลุล่วง เรียกว่าได้งาน แต่เสียความสัมพันธ์ เพราะอะไร ระหว่างที่ทำก็ไปกดดันไปคาดคั้นไปบังคับลูกน้อง เพื่อนร่วมงาน ใครที่ขวางทาง จัดการให้หมด <laughs> จัดการให้หมด เถียงจนได้อะไรเงี้ย ก็เลยไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้คน ในแง่ของ ผลลัพธ์ของงานอาจจะได้นะ แต่ทีมงานกดดันมากๆ เป็นทุกข์มากๆ ก็เกิดการต่อต้านขึ้น เกิดการเลื่อยขาเก้าอี้ บางทีหักหลังได้ก็หักหลังอย่างเงี้ยเป็นต้น และตัวเองก็ไม่สงบสุข แต่ถ้าเข้าใจความเป็นจริงว่า บางครั้งก็ต้องยอมถอยคนอื่นบ้าง บางครั้งเอออันนี้ฉันไม่รู้นะ แนะนำหน่อยสิ ถึงแม้เราเป็นหัวหน้าเราอาจจะมีประสบการณ์มาก่อน แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใช่ไหม ยุคสมัยนี้อาจจะต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้ แอปพลิเคชันใหม่ๆ ใช้เทคนิคใหม่ๆ โปรแกรมใหม่ๆ หรือเทคนิคต่างๆ ที่ต่างจากเดิมที่เราเคยทำเคยได้ เคยสำเร็จมา เราเปิดรับความรู้ใหม่ โดยการยอมรับความจริงว่าฉันไม่รู้ ฉันยังไม่เข้าใจ พร้อมจะเรียนรู้จากอีกฝ่ายหนึ่ง แทนที่คิดว่า เฮ้ย มันเคยทำได้ ฉันเคยทำได้ ฉันเคยชนะ ฉันเคยสำเร็จ ต้องเชื่อตามฉัน ต้องทำตามฉัน เท่านั้น เราก็อาจจะ ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมรับได้นะ ในแบบที่เถียงเราไม่ชนะ ต้องยอมเพราะว่าเราโตกว่า เราเสียงดังกว่า เรามีอำนาจมากกว่า หรือเรามีพวกมากกว่า แล้วแต่ บางคนอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ตรงนั้นใหญ่กว่า ก็ใช้ตำแหน่งเนี่ยมาบังคับมากดดันอีกฝ่ายให้ต้อง ตัดสินใจทำตาม พี่เห็นว่าต้องทำแบบนี้นะ หรือถ้าเป็นพ่อแม่ก็ ฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนแกนะ แกต้องทำตามฉัน แกต้องเลือกคณะนี้นะ แกต้องเรียนสาขานี้นะ อาชีพนี้มันดีกว่านะ ฉันว่า สมัยฉันเขาไม่เรียนหรอกสาขาที่แกเรียนอย่างเงี้ยเป็นต้น ฉันว่าต้องกินร้านนี้นะ ฉันว่าสิ่งนี้มันดีสำหรับแกนะ อย่างนี้เป็นต้น ก็คือสิ่งที่เราคิดมันอาจจะไม่ถูกก็ได้ หรืออาจจะถูกเฉพาะส่วนของเรา หรือมันอาจจะถูกจริงๆก็ได้นะ แต่บางครั้งก็ต้องเปิดโอกาสอีกฝ่ายหนึ่งได้ ลองผิดลองถูกดูบ้าง เพราะตราบใดเขายังไม่พลาดใช่ไหม เขายังไม่เจ็บด้วยตัวเอง เขาไม่รู้ว่าทางนั้นผิด เขายังดันทุลัง เขายังคิดว่ามันถูก เพราะนั้น เอ่อ ก็ต้องดูว่า เราให้โอกาสเขา พลาดได้แค่ไหน เพื่อการเรียนรู้ เพราะเรา ก็เคยพลาดมาก่อนใช่ไหม คนทุกคนกว่าจะสำเร็จก็พลาดผิดมาเยอะ แต่คนไหนก็ตามทีที่ไม่ยอมแพ้บ้าง ไม่ยอมฟังใครเลย เอาแต่ว่าฉันตัดสินใจมันต้องถูก การที่ฉันตัดสินใจตามคนอื่น ว่าตามคนอื่น มันดูไม่แมน <laughs> มันดูไม่ฉลาด มันดูไม่เก่ง ดูไม่มั่นใจตัวเองไง แท้ที่จริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ คนที่มั่นใจตัวเองนั้น โดยไม่มีเหตุผล เขาเรียกว่าคน ไร้ปัญญา คนขาดสติในการใช้ชีวิต แต่ถ้าหากว่ามีความมั่นใจนะ แต่พร้อมเปิดใจรับฟัง เป็นคนใจกว้าง เขาจะได้ทั้งผลลัพธ์ ที่เป็นผลงาน และความสัมพันธ์กับผู้คน กลายเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่าย ไม่ต้องคอยสังเกตหน้าว่าเอ้ยจังหวะนี้เข้าไปดีไม่ดี เดี๋ยวอารมณ์มันไม่ดีแล้วจะว่ายังไงอย่างเงี้ยอืมเดี๋ยวเราซวยเลยเป็นต้น บางคนเป็นแบบนั้น คือ เข้าหน้าใครไม่ติด หน้า บุญไม่รับ ใครจะคุยด้วยต้องแบบมองดูก่อนว่ามันอารมณ์ดีหรือเปล่าอย่างเงี้ย นั้นสิ่งนี้เราควรฝึก ซึ่งถ้าจะฝึกได้ก็ต้องปล่อยวางก่อนว่า ความคิด ความเข้าใจ มุมมองของเรา หรือแม้กระทั่งวิธีคิดของเรานั้น มัน อาจจะผิดก็ได้ อาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้ มันอาจจะถูกเป็นบางครั้ง บางครั้งมันไม่ถูกก็ได้ และมุมมองความ